สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มแซบ ต้มแซบหอยแมงภู่ให้ดูนะคะ 今日咧煮叫做ต้มแซบ類似冬陰㗎吓，啊叫做ต้มแซบแซบ啊，即係意思即係濃味啲啊，就刺激啲啊啲味道。呢度係青口嘅，啊洗乾淨淥一淥佢。อันนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่นะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ เอาไปลวกน้ำซะก่อนนะคะ มันจะมีน้ำขุ่นๆนะคะ เราไม่เอานะคะ ทีนี้เอาไปล้างน้ำอีกทีให้สะอาด โอเค จะมาทำต้มแซ่บจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ทุบแล้วก็พริกขี้หนูใส่เข้าไปจ้า 放落去啦啲材料，有香茅啦，南薑啦，啊乾蔥啦，拍一拍佢，仲有檸檬葉，同埋辣椒放落去，咁啊開火，落少少鹽落去，ใส่เกลือไป1ช้อน ไม่ถึง1ช้อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนก่อน ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำพริกเผา 落啲辣椒膏落去呢個甜㗎，ใส่เข้าไปนะคะ 2-3ช้อน ใส่เข้าไป3ช้อน จะได้มีสีสันจ้ะ แล้วเราก็จะใส่เห็ด มีเห็ดเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีเห็ดญี่ปุ่นนะคะ 呢有啲菇嚇，金菇同埋嗰啲日本菇嘅。โอเค ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้าที่等到佢水啲滾先至落其他嘢啊，仲有其他嘢落嘅。เดี๋ยวจะมาใส่เครื่องต่างๆ เดี๋ยวดูก่อน รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ โอเคจะใส่น้ำมะขามเปียกไปนิดนึง 落啲酸子落去，酸子汁落去啊 ใส่น้ำมะขามเปียกไปนิดนึงค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมไว้ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีนะคะ呢度芫茜同埋鬼佬芫茜啊โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆจนเดือดจ้ามาจ้าน้ำเดือดแล้วใส่หอยแมงภู่เข้าไปนะคะ落青口落去啦โอเค加啲番茄同埋洋蔥落去，ใส่หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศเข้าไปจ้ะ ตามด้วยเห็ดนะคะ 咁啊落啲菇落去啦。โอเค 由得佢煮啦。โอเค 由得佢煮啊 ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวเราจะมาใส่กะทินะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ โอเคจ้า เรามาชิมดูรสชาติก่อนนะคะ ว่า試一試味先啊，睇下點樣。รสชาติอร่อย ขาดเค็มไปนิดนึง 落啲魚露落去。โอเค เพิ่มด้วยน้ำมะนาว 落啲青檸落去，落啲魚露落去。ชิมดูก่อนนะคะ เผ็ดกำลังดี เปรี้ยวอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราจะมาใส่กะทิเข้าไปนะคะ ใส่ไม่หมดนะคะ กะทิหนึ่งกระป๋องใส่ไม่หมดใส่พออร่อยนะคะ 落啲椰汁落去啊，咁啊由得佢煮一陣先，ต้มต่อไปให้นัวก่อนนะคะ เพิ่มเค็มอีกนิดนึง เพิ่มเค็มอีกนิดนึง ใส่มะนาวอีกนิดนึงจ้ะ 落啲少少青檸落去，落啲魚露落去。โอเค ต้มต่อไปก่อนจ้า 煮多一陣啊，煮多一陣。อร่อยแล้ว โอเค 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 โอเคจ้ะ เราจะมาใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีนะคะ ใส่เข้าไปจ้ะ โอเค ปิดไฟ 落啲菜落去，落啲芫茜。 โอเค 就熄火啦。 ใส่เข้าไปแล้วรสชาติก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ โอเค ชิมดูก่อนนะคะ 試一試味先。 好味啊！OK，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 得㗎啦，大家搞掂啦，再見啦，拜啦，就拜拜จ้า。